นลิน นลินลูกแม่ นลินลูกแม่ นลินกลับมาแล้วเหรอลูก
ปล่อยผมครับแม่ใหญ่
เรศคะ เรศ คุณนรินทร์ไม่ทิ้งแม่ใหญ่ไปไหนหรอกค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ปล่อยมือก่อนนะคะ คุณต้องนอนพักค่ะ
ไม่ปล่อยอ่ะเดี๋ยวทำไมหายไปแล้วไม่กลับมา
เรศคะ คุณต้องช่วยแล้วล่ะค่ะ ไม่งั้นแม่ใหญ่ไม่ยอมปล่อยมือคุณแน่ๆ
ใช่ผมช่วยยังไง
นลิน นลินของแม่ นลิน นลินของแม่
แกเนี่ยมันสมควรตายตั้งแต่วันที่แม่แกตายไปแล้วนารินน่ะไม่ควรจะเก็บแกมาเลี้ยงดูผู้เสือไว้เลย อีปากชั่ว
นลินกลับมาแล้วครับแม่
แกก็ด้วยไอ้นเรศ ออกไปจากภูนาราเดี๋ยวนี้
นลินจะไม่ทิ้งแม่ไปไหน นลินจะอยู่กับแม่ครับ
จริงนะ ไม่ทิ้งไปไหนแล้วนะ
แกอย่ามาจับตัวฉันนะอีลูกเมียน้อย
นลินจะอยู่กับแม่ตรงนี้ครับ นลินรักแม่นะครับ
ทำไมไม่รู้ เรื่องราวที่ดีกว่านั้น ทำไมถึง ไม่จำวันที่เธอ ทอดทิ้งและหายไปทำไมไม่รู้ ไม่ลืมเธอได้สักครั้ง หัวใจมันเลือกจำไม่ยอมลืมว่าเราเคยรักกัน